งีม10 บาท
โอเค 2 งีม 10นะ เอาที่อยู่หิมหิมพอ
พร้อมยังครับ เอามาที่สีม่วงนะครับ
เราจะตัดภาพไปที่สีม่วงนะคะ
เชียร์พวก สีม่วงนะครับ
ตอนนี้วิดีโอเรามาพร้อม
ถ้าพร้อมกรรมการเริ่มจับเวลาพร้อมไหมครับ ให้สัญญาณ
พร้อม ให้สัญญาณด้วย พร้อมไหมครับพร้อม
นับถอยหลัง 3 2 1จับเวลาครับ
เข้าประตู stand เข้าประตู stand stand พร้อม stand พร้อม 3 4สวัสดี สวัสดี อยากบอกให้โลกรู้
<laughs>
ใช่ ใช่ ขึ้นมา
ก็อยากเว้าอยู่เด้อแต่ว่ามันเหลียวบ่เห็น ตอนนี้กรรมการ ประธานกรรมการเราเล็ง ต้องใช้สมาธิในการดูเลยนะคะเนี่ยเล็งว่า มีข้อติชมอะไรหรือเปล่า เบิ่งพ่อใหญ่ในเด้อเพียเราบูบ เดี๋ยวเอ้ยเบิ่งจังใดก็เบิ่งพ่อใหญ่ให้เจ้าในเด้อเพื่อเราบูบ เรากินยาบ่บุมื้อนี้เราฝ่าวตื่นแต่เช้าพุ่น ความดันเรานั่นแม่ผู้ใดมาส่งเรา ให้มันจบการจบงานเด้อพ่อเอ้ย เฮ็ดจังใดก็ให้มันแล้วการแล้วงานซะก่อนเด้อมันยากอยู่เด้ เอ้าพ่อใหญ่ไปบีบก้นละบาดนี้ อันนี้ตาหันบ่ดีได้บางหันนี่เพิ่นแม่นความดันอันนี้เพิ่นเบาหวานเด้อนี่น่ะนะ ผู้แรกเพิ่นแอวบ่ดีผู้นี้เพิ่นตาบ่ครัวอันโอ้บ่แม่นนะ อย่าหยำแห้งหลายละพ่อใหญ่บักกันท่านนั่น แขวแห้งบ่ดี บักกันท่านก็จะแม่นเรา